20 ตัวละคร Antagonist ที่ได้รับการโหวตมากที่สุด Antagonist หรือศัตรูคู่ปรับที่ทำหน้าที่เป็นปรปักษ์เพื่อขัดขวางตัวเอกไม่ให้บรรลุเป้าหมาย อาจมีความหลากหลายในคาแรคเตอร์ไม่ว่าจะเป็นร้ายโดยกำเนิดถูกบังคับให้จำเป็นต้องร้าย หรือร้ายแบบไม่ได้ตั้งใจล้วนเป็นบทบาทที่น่าจดจำนั่นเลยทำให้วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีตัวละครคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุดจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 4,447 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลยอันดับ 20 คามุยจากเรื่องกินทามะ 66.7 คะแนน อันดับ 19 วามูจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ 17.4 คะแนน อันดับ 18 ราชามดเมลเอ็มจากเรื่อง Hunter Hunter 67.4 คะแนน อันดับ 17 คิบุสุจิมุซันจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร 68.8 คะแนน อันดับ 16 ชาอัสนาเบิลจากเรื่องโมเบลสูทกันดั้ม 69.3 คะแนน อันดับ 15 คุริโบะจากซูเปอร์มาริโอบราเธอร์ 69.5 คะแนน อันดับ 14 คิระโยชิคังเงะจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ 70.1 คะแนน
อันดับ 13 ชิการาคิโทมุระจากเรื่อง My Hero Academia
70.4 คะแนน
อันดับ 12 โดมะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร
71.3 คะแนน อันดับ 11 โคโคไดจากเรื่องวันพีซ 71.7 คะแนน อันดับ 10 คุโรโรลูซิเฟอร์จากเรื่อง Hunter Hunter 72 คะแนน อันดับ 9 ฟริเซอร์จากเรื่องดราก้อนบอล 72 คะแนน อันดับ 8 มุสกาจากเรื่องลาพิต้าพลิกตำนานเนื้อเวหา 73.2 คะแนน อันดับ 7 ไบกินแมนจากเรื่องอันปังแมน 75.1 คะแนน อันดับ 6 เกโทซูงูรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร 75.4 คะแนน อันดับ 5 อุจิวะอิทาจิจากเรื่องนารูโตะตำนานวายุสลาตัน 77.2 คะแนน อันดับ 4 ทาคาซุงิชิสุเกะจากเรื่องกินทามะ 77.4 คะแนน อันดับ 3 อากาศาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร 77.7 คะแนน อันดับ 2 ดิโอแบนโดจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ 77.8 คะแนน และอันดับ 1 คือดาบิจากเรื่อง My Hero Academia 80.7 คะแนน